ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เฮาสองคนสิมาอัปเดต
ค่ะ อืม
เพลงของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ล่าสุดสาวพลอย
แม่นค่ะ
เป็นจั่งใด
หลานย่างามบ่ตอนนี้เข้าทะยานสู่เจ็ดแสนสองแล้วค่ะแสนสามแล้วอืม
อา โอ้โฮ อื้อฮือตบมือค่ะ
เพราะว่าหว่างบ่ายกว่าๆเนาะเราเบิ่งน่ะ
ค่ะค่ะ
เจ็ดแสนสอง ตอนนี้ก็คือ เจ็ดแสนสาม อีกบ่โดนยาย
ถือ ถือได้ว่า
แปดแสน
ถือได้ว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรของเราก็ถือว่าอาอายุแค่นี้สาวพลอยแค่สี่มื้อแม่นบ่ที่เปิดมา
ค่ะ ใช่ แม่นค่ะ
สี่วันได้เจ็ดแสนสามหมื่นวิวแล้วพี่น้องถือว่าสุดยอดอีหลีค่ะ
อืม แม่น ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ สำหรับเด็กอายุแค่
อืม
สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ขวบแค่นี้
ค่ะเฮ็ดได้ขนาดนี้ค่ะแต่ว่าเราก็ยังลุ้นต่อเด้พี่น้องคะว่าสิทะลุหนึ่งล้านวิวภายในจักมื้อ
อืม ค่ะ อืม
อ่า หรือว่า
แต่ก็
จั่งใดเราก็สนับสนุนน้องอ๊ะอายคือเก่าเดะ
ค่ะ
อ่าดันช่วยกันอยู่จั่งซี้ค่ะพี่น้อง
แต่คงจะอีกไม่นาน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็แปดแสนเก้าแสน
ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่ามัน มันขึ้นซุมื้อน่ะค่ะขึ้นมื้อละแสนบ่
อืม แม่น อืม แสนกว่ามื้อละแสน
อืม ค่ะ แล้วก็น่าจะเปิดฤดูกาลนี้
ค่ะ
ก็อาจจะทะลุล้านแน่นอนก่อน
ถึงหนึ่งล้าน ก่อนเปิด
เพราะว่าเอฟ ซี แม่แฟนคลับก็คือเพิ่นช่วยกันนะคะพี่น้องคะ ช่วยกันปั่นวิว ช่วยกันเบิ่งกันอันนี้ เพราะว่าเพิ่นอยากให้ฮอดฤดูกาลเนาะ เปิดฤดูกาลวันที่
ค่ะ
สิบสี่ นี้
แม่นค่ะ
เพิ่นอยากให้แบบมันถึงล้านน่ะค่ะ อยากให้เพลงน้องคือถึงล้านวิว
ค่ะ ค่ะ สำหรับ อ่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะช่วยกันเด้อค่ะพี่น้องคะถ้าผู้ใดฮักแพงอีหล่าอ๊ะอายลูกพ่อจ๋าเราก็ช่วยกันปั่นวิวเบิ่งกันมื้อละหลายๆรอบค่ะพี่น้องคะให้กำลังใจเด็กน้อยผู้หนึ่งค่ะแต่ว่าสาวพลอยก็ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สมว่าเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดขวบเนาะเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้เนี่ย
อืม
เป็นตาภูมิใจ
แม่นค่ะ
อือภูมิใจอีหลีเดะเราบ่ได้ไปหวังว่าหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวคือคือผู้ใหญ่เพิ่นเดะ
อืม
แค่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกของชีวิตน้องค่ะ
แม่น
แล้วก็เพลงคือเราบ่ได้ไป อ่า เขาเอิ้นอิหยังบ่ได้แต่งแบบว่าให้มันจัดจ้านมาก คือว่า
แม่นค่ะ
แต่งเพลงนี้ออกจากชีวิตจริงของน้องเพื่อเป็นพื้นฐานหรือว่าเป็นฐานแฟนคลับ
อืม ใช่ อืม
อ่า ให้น้องเริ่ม เริ่มเติบโตดีกว่าอ่า
ค่ะ
เริ่ม เริ่มมีบทบาท
อืม มันอาจจะเป็นเพลงแบบไม่ติดหูเนาะ
ขึ้น อา
แต่มันเป็นคือเรารู้จุดประสงค์ของเพลงนี้
ค่ะ
ว่าบอสนกพ่อจ๋านี่แต่งมาเพื่อหยัง แต่งมาเพื่อให้คนได้รู้
ค่ะ
ได้รับทราบว่านี้คือตัวตนของอ๊ะอายอ๊ะอายมาจากที่ไหนน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม นี่แหละแล้วก็ไปพ้อคอมเมนต์หนึ่ง
แล้วล่ะ อืม
ทางช่อง YouTube ที่บอสนกได้เอาลงพี่น้องคะ
ค่ะ
ได้ฟังได้อ่านคือแบบ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเว้าออกมาได้ดีแรงค่ะยายสิท
ค่ะค่ะ
เพิ่นว่า หนึ่งล้านหนึ่งวิว แต่ไม่ถึงอย่าท้อนะ และอย่าเสียใจนะคะ เพลงจะดังมันมีปัจจัยหลายอย่างเอื้ออำนวย อ๊ะอายใช่ว่าจะร้องเพลงไม่เพราะ
ค่ะ
เสียงน้องน่ะเพราะมาก
ค่ะ
แล้วก็กินใจณเวลานี้อาจไม่ใช่สำหรับหนูที่จะเอื้อม หนึ่งล้านวิวในหนึ่งวัน เพราะว่ามันก็ มันก็ยากอยู่เดะยาย
แม่นค่ะ
ไม่เพราะว่าหนึ่งล้านวิวมันไม่ใช่น้อยๆเลยอืม
บ่น้อยแล้วค่ะพี่น้อง
ค่ะ แต่ครั้งนี้คือครั้งแรกที่คือเป็นใบเบิกทางศิลปินให้
ค่ะ
เอฟ ซี เกิดการยอมรับในระดับหนึ่ง พรสวรรค์ของอาอายน่ะเพียงแค่รอเวลา เพาะบ่ม ฝึกร้อง
ค่ะ
ฝึกเก็บชั่วโมง ฝึกเก็บชั่วโมงบินนะคะเพื่อรอการเกิด
ค่ะ
จงอย่าหยุดการพัฒนานะคะ คาดว่าในอนาคตเพลงต่อไปของหนูน่ะ ต้องเข้ม ต้องจัดจ้าน ต้องโจ๊ะโจ๊ะเนื้อหาห้องแบบต้องคือออกแนวทางล่ำออกแนวทางแบบ
ค่ะ แบบแบบว่าเกริ่นซะก่อนแล้วเต้ย
ม่วนๆมันๆนะคะ
อิหยังประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เสียงน้องมันก็แบบเป็นเสียงแบบกังวานเนาะ เป็นเสียง
ค่ะ
โอ๊ย แล้วก็เพิ่นว่า
บ่
แต่อย่าหยุดและอย่าถอยนะคะ เพราะสิ่งที่หนูจะไขว่คว้ามันรออยู่ปลายทาง เพิ่นว่าโอ๊
ค่ะนี่ก็คือนี่คือการให้กำลังใจค่ะพี่น้องคะ
ย แม่
แล้วก็เพิ่นเว้าถูกคักเดะสาวพลอย
อืม
เพลงนี้นะคะก็เป็นการเริ่มต้นของน้องค่ะ ก็ให้กำลังใจว่าอย่าท้อ
ค่ะ
อ่า บ่อยากให้น้องท้อ
อืม
แต่ว่าพูดถึงน้องอ๊ะอาย ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า
ค่ะ
น้องค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆบ่โดนค่ะ ผลงานเพลงที่สองที่สามนี่รับรองเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องอ๊ะอายของเรามีพรสวรรค์ในตัวคำพลอย
อืม แม่น
น้อง อ่า อ๊ะอายของเรานี่พรสวรรค์ในตัวของน้องคือน้องยังบ่ทันได้ถูกแบบบ่ทันได้เต็มที่แหมบ่ทันได้แสดงเต็มที่ถ้าสไตล์ของน้องอ๊ะอายน่ะต้องโจ๊ะ
ค่ะ อืม แม่น
อืม ต้องห้าวๆโจ๊ะๆถ้าเบิ่งโลดพี่น้อง
โจ๊ะ
รับรองว่าบอสนกอีพ่อจ๋าของเราจัดให้แน่นอน
ๆอืม
แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเบิกทางให้ว่าจั่งซั้นซะ
แม่น
ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นตัวตนของน้องว่า
อืม
น้องเป็นใครมาจากไหนจั่งซี้ซื่อๆค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ ทำให้ได้รู้ว่านี่คืออ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหคนะ
ค่ะ
และก็ซ่าเห็นแต่ละคลิปแต่ละที่เพิ่นอยู่ในวงท้ายน้องลงน่ะค่ะ
ค่ะ
พัฒนาการน้องดีมากๆบ่ว่าสิเพลงใดน้องก็ฝึกหัดร้องออกมา
อืม ค่ะ
ก็คือโอ๊ย
แล้วก็ เฮ็ดได้ดี
เก่งเก่งค่ะเก่งยอมรับเลย
เป็นเด็กที่มีไหวพริบปัญญาเฉียบแหลม
อืม
เพราะว่าจำเนื้อเพลงจำอิหยังได้ได้ดีแรงสาวพลอย
ค่ะ
อ่า เป็นเกินวัยของเด็กน้อยนะ
อืม ถึงว่าจะเอาลงยังไม่ครบล้านก็แสนแตกนี่ก็คือสุดยอดแล้วค่ะ
อา เออสุดยอดแล้ว แล้วก็บ่แม่นแสนน้อยน้อยมันปลายๆสิไปล้านแล้วเดะสาวพลอย
อืม แม่น
มันได้เจ็ดได้แปดสิเข้าแปดแล้วเดะค่ะพี่น้อง
อืม
ลุ้นค่ะพี่น้องคะอีก อีกสี่มื้อเปิดฤดูกาล แล้วก็อีกเท่าใดอีกสี่แสนถึงละบ่แม่นอีก
วันนี้วะ ตอนนี้เจ็ด ตอนนี้เจ็ด
เจ็ดแล้ว อีกสามแสนกว่าพี่น้อง
อีกสาม
มาลุ้นซอยกันค่ะพี่น้องคะว่า เปิดฤดูกาลเสียงวิหคในวันที่สิบสี่ตุลา
ค่ะ
อ่ะ มาลุ้นเพลงน้องอ๊ะอายให้ถึงล้านซอยกัน
อืม
อื
เราก็ซอยปั่นซอยฟังซุมื้อค่ะพี่น้องคะ
ม ซอยตัวค่ะเพราะว่าเราสนับสนุนอยู่แล้วฮักน้องอ๊ะอายอยู่แล้วทำข่าวทำคลิปน้องตลอดค่ะ
ค่ะ
พยายามที่สิอัปเดตเรื่องราวของน้องอ๊ะอายสกุณาพร
อืม
ให้พ่อแม่ เอฟ ซี คนที่ฮักแพงอีหลานี่
ค่ะ
อ่ะ ได้รับทราบว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อน้องเคลื่อนไหวอันใดแหน่ไปจั่งใดมาจั่งใดบ่อึดแต่คนติดตามค่ะ ตอนนี้
แล้วก็คือจั่งว่าเราเว้าเป็นคลิปเว้าข่าวน้องเนาะ
อ่า
ก็เทื่อแบบมีศิลป อุ๊ย มี อั่น เอฟ ซี ทางบ้านอื่น เอฟ ซี ทาง อั่น จั่งใดล่ะเขาเอิ้นกลุ่มอื่นหรือ
ค่ะ
ไม่ใช่ เอฟ ซี ได้มาดูคลิปนี้กับแบบเอออ๊ะอายคือไผได้มาเห็นโอกาสนี่แหละเหมือนกับเป็นคลิปนี้ก็แบบเป็นคลิปผลักดันเป็นคลิปให้คนมาดูน้องให้คนอยากสนใจน้องอันนี้ก็
อา แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะถือว่าอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นอีกผู้หนึ่งค่ะที่ อ่า มียอดค้นหาใน TikTok ในแอปดำน่ะหลายที่
ค่ะ อืม
หลายที่สุดแล้วเดะตอนนี้ได้
อืมบ่แม่นสิจักเท่าใดล้าน
โอ๊ยสี่ล้านกว่าตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพู้น
อ๋อแฮ่งเพลงปล่อยแฮ่งปล่อยเพลงนี่คือแบบ
อา ตอนนี้ก็เออ แฮ่งสิคนแฮ่งค้นหาชื่อน้องอ๊ะอายเพิ่มขึ้นแน่นอนสาวพลอยก็ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าอ๊ะอาย
ค่ะ
สกุณาพรเด็กน้อยผู้นี้น่าจับตามอง
อืม ค่ะ
แล้วก็เปิดฤดูกาลวันที่สิบสี่นี่ได้ข่าวว่าสิมีเซอร์ไพรส์เดะสาวคำพลอ่ยเออ
แม นได้ยินข่าวในกลุ่ม
อา ได้ยินข่าวในกลุ่มแต่ว่าก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิเป็นเซอร์ไพรส์แบบใด
เพิ่นว่า คันว่าเซอร์ไพรส์สิมีปีกบ่เพิ่นว่าประมาณนี้แหละเออ
อาย้านอยู่ ย้านมีปีกอยู่
แม่นค่ะ
อา ปีกสีแดงหรือเปล่าสาวพลอย
อืมแต่เราต้องลุ้นว่าจะเป็นปีกจั่งใดเพราะว่า
ลุ้นตั่วค่ะ ค่ะ
มันจะมีแบบเป็นกลุ่มนะว่าเออถ้าใครอยากร่วมอ่าร่วมในการเปิดวงสิบสี่นี้สามารถแบบพูดคุยกันได้เด้อค่ะประมาณนี้เนาะเราก็ต้องรอลุ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ว่าได้ยินข่าวแบบเซอร์ไพรส์ใหญ่มากเลยนะ
อืม นี่แหละ
อืม
คิดแล้วว่ายายสิทธิ์อยากไปเดะ สาวพลอยว่าสิไปอยู่นี่ ถ้าบ่มีเหตุการณ์อิหยังเปลี่ยนแปลงนี่ยายสิทธิ์ว่าสิไปอยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าความอยากก็บ่ไกลจากเรานี่ เราอยู่จังหวัดเลยนี่กับอุดรนี่บ่ไกลเดะ เนาะสาวพลอยถ้าได้โอกาสดีดีเราก็ว่าสิไปอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าหั้นได้ไปก็คือสิถ่ายไลฟ์สดภายในงานให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าบ่ได้ไปก็รอเฮ็ดข่าวน้องคือเก่าค่ะพี่น้อง
อืม
ถ้ามีอิหยังเปลี่ยนแปลง
แม่น
เพราะว่าเราสนับสนุน อ่า เด็กน้อยผู้นี้อยู่แล้วค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเป็นเด็กที่มีความกตัญญูแล้วก็มีความพยายามสูงนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ สาวพลอยมีหยังสิฝากท้ายคลิปบ่
ค่ะก็ฝากก็คือเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อ๊ะอายสู้ต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอสแล้วก็ทีมงานค่ะขอให้แบบปังๆราบรื่นใกล้จะอีกสี่มื้อเปิดฤดูกาลนี้ขอให้แบบฝนฟ้าอากาศ
ค่ะ ค่ะ อา เฮงๆปะเออ ดีๆเนาะ
อืม
ตอนนี้แฮ่งพายุเข้านี่สองสามมื้อฝนตกตลอดเดะค่ะ
แม่นค่ะ
ทางภูเรือนี่ค่ะพี่น้องคะ
อืม
ค่ะ สุดท้ายนะคะยายสิทธิ์ก็ขอให้ อ่า ฤดูกาลปีที่สี่ที่จะมาฮอดนี่ค่ะ ของเสียงวิหคค่ะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ เนาะ สาวพลอยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราสองคนก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ถ้ามีหยังสินำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ